สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ วันนี้พี่ฝ้ายของเรามาในรูปแบบใหม่นะคะ
ไปนานไปไหนครับ
<laughs> ก็พอดีรถ10 ล้อที่ขนสับปะรดมานะที่เราซื้อเนาะนะคะ ติดนะคะ ติดหลุม นะคะก็จะให้พี่ฝ้ายนะคะ เป็นคนช่วยนะคะ ช่วยดึงรถ ก็ไม่เคยทำนะคะ ไม่เคยทำ ในด้านนี้เลย แต่เป็นครั้งแรกนะคะ มาดูกันว่าเขาจะทำได้ไหมนะคะ ก็ เพราะว่าน้องใบบัวไม่ได้อยู่นี่นะคะ ก็เลยพี่ฝ้ายของเรานะคะ ยังไม่ได้เข้าป่าวันนี้ก็เลยมานะมาลองดูกันนะคะ ว่าเขาจะทำได้ไหมนะคะ เอานิ่ง
ตายควาดะแฟงือ
หนึ่งประสอง
เอาสับปะรดให้มันกินแน่น่ะ มันจะได้มีแห้ง
ชบเดี๋ยว
แต่งตัวแน่ด้วย
เอาไป
ปลายเสมออย่างดื้อ
เราไม่มาเปิดจับเนี่ย
นี่ จะพูด
นี่สมเนี่ยไอ้โก้จากเดีย
ว่าเจ้าอ่ะ
จากยังกู้
จ้า เอารถใครมาขี่เล่น
หน้าตาเหมือนคนง่วงนอนนะคะ ตอนนี้
บ้าอาบุญเนอะ
จอดไว้
พี่ฝ้ายของเราจะทำได้หรือเปล่าเนาะนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะ
ลองลอยตึงใช่ไหม จะตั้งนี้
ยกรถ
ปิดไหม ก้อย
ใจเย็นฟ้า
กี่
ใจเย็น
กล้องจะเยอะมากเนี่ยกี่กันแน่ เฮ้า เนี่ยจะมาแม่เนี่ย ว่ามา เนี่ยเดือดจุนี่มาเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายแล้วก็ทางเพจนะคะ น้องฝ้าย FC นะคะ ก็วันนี้เนาะ นะคะ สับปะรดที่เราได้สั่งไว้นะคะ มาส่งแล้วนะคะ มาจากพัทยาเลยนะคะ ก็เป็นพี่น้องควานช้างด้วยกันนี่แหละนะคะแล้วก็ซื้อรวมกันนะคะ 4-5 เจ้านะคะ ก็หลายๆเชือกนะคะ สั่งรวมกันถึงจะได้คะแนนในการซื้อสับปะรด1 6 ล้อใหญ่เลย10 ล้อใหญ่เลยนะคะ10 ล้อนะคะ เป็น10 ล้อใหญ่นะคะนี่นะก็มาส่งแล้วนะคะ ก็เราก็เอาลงนะไว้ที่สวน น้องใบบัวเนาะนะเป็นของใบบัวด้วยครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของน้องฝ้ายด้วยครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ซื้อรวมๆกันนะคะ คุณแม่ FC นะคะนี่ก็พอดีว่า10 ล้อเข้าสวนนะคะ ก็รถติดด้วยเนาะ นะคะ แต่พอดีนะคะ คุยกันว่าจะให้น้องฝ้ายมาดึงนะคะ แต่ ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะน้องฝ้ายดึงรถไม่ได้เนาะเขาลากอะไรไม่ได้นะคะ ก็อาจจะลากได้นะคะถ้าเราฝึกแต่ว่าเราไม่เคยให้เขาทำงานหนักในเรื่อง ลากของลากไม้นะคะเขาก็เลยทำไม่เป็นนะคะก็ตอนนี้รถจม นะคะ ก็กำลังลงสับปะรดอยู่นะเราก็ค่อยเอารถนะคะมาขนเอาจากสวนน้องใบบัวนะคะนี่ จมนะคะติดอยู่เลยนะคะ <laughs> ถ้าเป็นใบบัวอาจจะลากได้อยู่นะคะแต่ตอนนี้ใบบัวย้ายหลักไปอยู่ อีกที่หนึ่งนะคะแต่น้องฝ้ายยังอยู่บ้านนะคะแต่ว่า เขาลากไม่เป็น นี่นะคะก็ สับปะรดนะคะตรงหนึ่งราคา 3,000 คะแนนนะคะคุณแม่ FC เนาะนะคะก็ลงรวมกันไว้ก่อนนะคะก็ซื้อรวมกันกับน้องใบบัวนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้รถติดนะคะ <laughs> รถติดออกไม่ได้นะคะก็เลยต้องลงสับปะรดก่อนนะคะแล้วเขาจะลาก รถ จากหลุมนะคะ ก็ รถบรรทุกหนักเนาะนะคะพอมาเจอดินช่วงฤดูฝนก็ติดนะคะก็ชีวิตควานช้างนะคะส่วนใหญ่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือรถใหญ่นะคะขนอาหารให้ช้างนะคะ ก็รถติดต้องรีบขึ้นนะคะเพราะว่ามีช้างนะคะรออยู่นะคะรอทานอาหารเนาะ ก็ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ FC นะคะทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะทางช่องพังน้องฝ้ายเนาะทำให้น้องฝ้ายได้มีอาหารมีต้นสับปะรดกินอย่างอิ่มท้องนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยคะแนนของท่านนะคะมีความสำคัญกับชีวิตช้างที่ตกงานอยู่ณตอนนี้มากๆนะคะก็เรานำคะแนนนะคะมาซื้ออาหารให้เขาได้ทานนะคะเป็นต้นสับปะรดกินอิ่มไปได้หลายวันเลยนะคะคุณแม่เนาะนะคะก็จะ ซื้อผสมกันกับหญ้าเนเปียนะคะให้ช้างได้มีอาหารทานนะคะไปนานๆเนาะกว่าจะสิ้นเดือนนะคะ ก็ต้องบอกว่าช้างกินเยอะมากนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้พาน้องฝ้ายไปเข้าป่าเลยนะคะสักพักเดี๋ยวนะคะก็จะพาเข้าไปสายๆเพราะว่าวันนี้เนาะนะมาลง สับปะรดก่อนแม่ควานก็จะไปนะคะทำธุระเนาะไปเลี้ยงวัวต่อด้วยนะคะก็ ขอบพระคุณนะคะน้ำใจนะคะความเมตตาความรักที่มีให้ช้างนะคะพังน้องฝ้ายนะคะทำให้เราได้มีอาหารให้ช้างไว้ทานแบบนี้นะคะก็ นะคะขอบพระคุณทุกๆคะแนนทุกๆน้ำใจมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเข้าไปติดตามนะคะเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ร่วมอุดหนุนนะคะป้อนอาหารช้างออนไลน์นะคะเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ของช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกนะคะพังน้องฝ้ายเนาะให้เขาได้มีอาหารกินนะในช่วงที่ลำบากแบบนี้นะคะก็อย่างน้อยๆกลับมาจากป่าหรือวันไหนไม่ได้ไปอยู่ป่านะคะก็มีต้นสับปะรดให้ได้ทานอิ่ม นะคะก็ขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกด้วยนะคะ
นะครับผม
ก็ขอบคุณนะคะทุกๆคะแนนนะคะที่อุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะพังน้องฝ้ายเนาะทำให้เรานะคะได้ต้นอ้อยนะคะไปให้น้องฝ้ายกินได้อิ่มท้องนะคะก็เปลี่ยนคะแนนจากตะกร้า50คะแนนเล็กๆเนาะเป็นอ้อยเป็นคันรถนะคะไปให้น้องฝ้ายเป็นอ้อยกรอบอร่อยด้วยนะคะคุณแม่ FC
วิ่งไกลมากเลยนะครับวิ่งมา
นะคะ แต่วิ่งมาไกลนะคะ
ก็20โลได้มั้งนี่นะครับผม20กิโลได้นะครับผมออกจากหมู่บ้านช้างมาหมู่บ้านเรานะครับมาตัด ก็ มีพี่ชายแม่ควานเนาะเขาอยู่นี่เขาได้แฟนอยู่นี่นะครับผมเขาเลยเห็นเขาเลยขอซื้อนะครับก็500กว่าคะแนนนะครับผมก็ถือว่าราคาถูกนะครับก็โอเคนะครับผมก็เห็นก็ซื้อไว้เลยนะครับก็เลยมาตัดวันนี้จะเอาพาไปให้น้องฝ้ายได้ทานกันนะครับ
ช่วงนี้ฤดูฝนด้วยนะคะมีอาหารเยอะ
ดูฝนทางก็เชอะเชะนะครับกว่าจะมาได้เนี่ยโอ้โหนะครับ